จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อแก๊งเจ้าพ่อสุดอันตราย ตามไล่ล่าคุกคามชีวิตชายธรรมดา จนเขาต้องลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องลูกเมีย สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องลีโอ สิงห์ร้ายอหังการ ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ปติ เจ้าของร้านคาเฟ่ช็อกโกแลตร้อน เขาอาศัยอยู่ที่เมืองเล็กๆในรัฐฮิมาลาจันประเทศ กับภรรยาสาวสวยที่ชื่อว่าสัตยา พร้อมด้วยลูกชายลูกสาวทั้งสอง ชื่อว่าสิทธุและชินตู ซึ่งพวกเขาก็เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ ในทุกๆวันของพวกเขา มีทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแห่งความสุข ในวันหนึ่ง มีไฮยีน่าคลุ้มคลั่งบุกเข้ามาทำร้ายชาวเมือง ซึ่งความดุร้ายและความอันตรายของมัน ก็เกินกว่าที่พวกตำรวจจะรับมือได้ไหว โจชี่ หัวหน้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ประจำเมือง จึงได้โทรไปขอความช่วยเหลือจากชายที่เขามั่นใจ ว่าสามารถจัดการเจ้าไฮยีน่าตัวนี้ได้ ซึ่งชายคนนั้นก็คือปติ แต่เมื่อเขาถูกขอให้ไปช่วย เขากลับดูเป็นกังวลพอสมควร ไม่ใช่เพราะเขากลัวไฮยีน่า แต่เขากลัวถูกภรรยาดุด่า เขาเลยต้องขอความร่วมมือจากสิทธุ ลูกชายคนโตของเขา ให้ช่วยปิดเรื่องที่จะไปสู้กับไฮยีน่าไว้เป็นความลับ ซึ่งทางด้านสิทธุก็ยอมตกลงช่วย แต่ก็แลกกับการที่พ่อต้องยอม ให้เขาเอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนได้หนึ่งวัน ตัดฉากมาที่เจ้าไฮยีน่า หลังจากที่มันอาละวาดจนเกินควบคุม ชาวเมืองก็จำต้องจัดการมันด้วยการฆ่า ทางด้านปติเลยต้องรีบทำอะไรสักอย่าง เพราะเขาอยากจะรักษาชีวิตไฮยีน่าตัวนั้นไว้ และที่สำคัญคือ การที่ชาวเมืองไล่ฆ่าไฮยีน่าแบบนั้นทำให้มันกลัวจนมันต้องหนีเอาตัวรอด ซึ่งมันก็หนีเข้าไปในโรงเรียน ที่เต็มไปด้วยเด็กนักเรียนจำนวนมาก ทางด้านปติเลยต้องเข้าไปสู้เพื่อดึงดูดความสนใจ จนในที่สุดโจชี่ก็เตรียมปืนยาสลบเสร็จ แต่ก็โชคร้ายที่ปืนมันดันขัดลำกล้อง แถมมีเด็กนักเรียนหญิงสามคน ที่ยังไม่ได้หนีไปอยู่ในที่ปลอดภัย เมื่อปติเห็นว่าเจ้าไฮยีน่าวิ่งไปทางเด็กๆ เขาก็ตัดสินใจเสี่ยงลงไปสู้ดึงดูดความสนใจ ในขณะเดียวกัน โจชี่ก็ได้ติดตั้งเข็มยาสลบใส่กับหอก จากนั้นสิทธุก็ขว้างมันไปให้พ่อ เพื่อใช้จัดการเจ้าไฮยีน่าจนมันสลบไป ซึ่งหลังจากเหตุการณ์สงบลง ปติก็ได้แฝงตัวกลับไปพร้อมกับชาวบ้าน เพราะเขาอยากเป็นแค่คนธรรมดา ไม่ได้อยากเป็นฮีโร่ชื่อเสียงเด่นดัง ทั้งในสายตาของชาวเมือง และในสายตาของคนในครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายตาของสัตยา ซึ่งเมื่อปติไปถึงร้าน เขาก็รีบฝากให้ลูกน้องช่วยหาเสื้อ มาแทนเสื้อที่ถูกไฮยีน่าขวัญจนขาด แต่สุดท้ายแล้วเขาก็หาไม่ได้ เขาเลยโกหกสัตยาว่าช็อกโกแลตหกใส่ แต่เธอก็ไม่ได้เชื่อคำโกหกนั้น เพราะเธอรู้เรื่องที่ปติสู้กับไฮยีน่าแล้ว และเธอก็โกรธอยู่ไม่น้อย เพราะเสื้อตัวที่ถูกไฮยีน่าขวัญมันคือเสื้อที่เธอให้ปติเป็นของขวัญวันครบรอบ แต่หลังจากนั้นปติก็ได้ง้อเธอ ด้วยการใส่ชุดที่เป็นความทรงจำดีๆระหว่างทั้งสอง ในส่วนของเจ้าไฮยีน่า หลังจากที่มันสงบลง ปติและครอบครัวก็ได้กลับไปหามัน เพื่อรับมันมาเลี้ยงที่บ้าน ซึ่งปติก็ได้ตั้งชื่อสุดเชยให้มันว่า สุพระมณี ตัดฉากไปที่แก๊งโจรสุดโหด หลังจากที่ถูกพรรคพวกหักหลัง พวกมันก็ได้หนีมากบดานซ่อนตัว แต่เนื่องจากพวกมันไม่มีเงิน พวกมันเลยต้องปล้นเล็กขโมยน้อย ซึ่งทางด้านหัวหน้าแก๊งก็ต้องการปล้นอย่างเงียบๆ เพื่อไม่ให้ถูกทางตำรวจเพ่งเล็ง แต่ก็ดันมีลูกน้องโรคจิตคนหนึ่งไม่ยอมทำตามคำสั่ง เพราะเขาชอบการฆ่า และชอบเห็นความกลัวในสายตาของเหยื่อ ซึ่งเขาก็ได้ลงมือฆ่าเหยื่อไปรายหนึ่งโดยไม่จำเป็น ทางด้านหัวหน้าแก๊งเลยต้องอำพรางคดีให้เป็นอุบัติเหตุ แต่สุดท้ายแล้วทางการก็สืบรู้ว่ามันคือการฆาตกรรมสุดเลือดเย็น ในคืนหนึ่งปฏิได้เล่าเหตุการณ์สมมุติให้ลูกๆฟัง ว่าในตอนเกิดเหตุคับขันที่มีฆาตกรต่อเนื่องออกไล่ล่าฆ่าคน หากในตอนนั้นลูกมีปืนในมือที่ได้มาจากตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ แถมลูกยังอยู่ในตำแหน่งที่ฆาตกรไม่ทันระวัง สามารถยิงฆาตกรได้โดยง่าย ลูกจะตัดสินใจทำยังไง ทางด้านสิทธุเลยตอบว่าเขาจะเรียกตำรวจมาเพิ่ม ปฏิเลยบอกว่าถ้ามัวแต่รอ จะมีชาวเมืองถูกฆาตกรฆ่าตายเรื่อยๆ เมื่อได้รู้แบบนั้น สิทธุเลยเปลี่ยนมาตอบว่าเขาจะยิงด้วยตัวเอง ปฏิหันไปมองด้วยสีหน้าจริงจังแล้วบอกว่า ถ้าลูกยิง ลูกก็จะกลายเป็นฆาตกรไปด้วย เมื่อเห็นว่าเรื่องสมมุตินี้มันเริ่มตึงเครียด สัตยาจึงได้เข้ามาเบรกด้วยการไล่ให้สิทธุรีบขึ้นไปนอน แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้สิทธุหยุด โดยในเช้าวันต่อมา เขารีบมาบอกกับพ่อว่า เขาจะยิงฆาตกรด้วยตัวเอง เพราะเขาค้นข้อมูลมาแล้ว ว่าต่อให้ทำแบบนั้นเขาก็จะไม่ติดคุก เพราะเขายังเป็นเยาวชนอยู่ ซึ่งความคิดสุดกล้านี้ของลูกชาย ก็ทำให้สัตยาเป็นกังวลใจมากๆ เธอเลยต้องดุด่าและเตือนปฏิ พร้อมทั้งบอกให้ช่วยจับตามองพฤติกรรมของลูก ตัดฉากมาที่แก๊งโจร ในระหว่างที่พวกมันรอปล้น โจรโรคจิตก็ได้แวะไปที่ร้านช็อกโกแลต โดยไม่สนใจว่าร้านปิดไปแล้ว ซึ่งในตอนนั้นที่ร้านก็มีปฏิอยู่กับลูกสาวและพนักงานหญิงคนหนึ่ง พอโจรโรคจิตเข้ามานั่งในร้าน ปฏิก็ได้เข้าไปบอกดีๆว่าร้านปิดแล้วครับ แต่ไอ้โจรโรคจิตก็ยังดึงดันสั่งกาแฟช็อกโกแลต พนักงานสาวเลยเข้ามาบอกด้วยอีกคน ว่าตอนนี้ร้านปิดแล้วนะคะ แต่ทันใดนั้นไอ้โจรโรคจิตมันก็ได้จับพนักงานเป็นตัวประกัน ทางด้านปฏิเลยเอาเงินทั้งหมดในร้านมาให้ แถมยังบอกอีกว่าถ้าต้องการอีก เขาจะไปถอนมาให้ในทันที ขอแค่ปล่อยเธอไปก็พอ แต่โจรโรคจิตมันก็ไม่ได้สนใจเงิน มันเอาแต่พูดว่ากาแฟช็อกโกแลต ทางด้านปฏิเลยต้องไปชงให้ ซึ่งในระหว่างนั้น แก๊งโจรก็ได้ตามมาที่ร้าน เพื่อห้ามไม่ให้โจรโรคจิตก่อเรื่อง โดยก่อนที่จะกลับ พวกมันก็ได้แยกย้ายกันไปทำลายหลักฐาน และเทปบันทึกกล้องวงจรปิดของที่ร้าน ซึ่งในระหว่างนั้นปฏิก็สังเกตเห็นว่า โจรโรคจิตดูสนุกกับการทำให้พนักงานสาวหวาดกลัว ซึ่งนั่นก็ทำให้ปฏิคิดว่าสุดท้ายแล้ว โจรโรคจิตมันคงจะฆ่าเธอเพื่อความสนุก เขาเลยตัดสินใจเปิดฉากต่อสู้สุดเดือด ซึ่งเขาเพียงคนเดียวก็สามารถรับมือโจรได้ทั้งแก๊ง แต่ในระหว่างที่ปฏิกำลังจัดการโจรโรคจิต หัวหน้าโจรก็ได้จับตัวพนักงานสาวมาเป็นตัวประกัน ปฏิเลยต้องหยุดตามที่พวกมันสั่ง แต่แทนที่โจรโรคจิตจะเล่นงานเอาคืนปฏิ มันกลับเดินไปหาชินตู พร้อมด้วยสีหน้าแววตาสุดอำมหิต ซึ่งปฏิก็รู้ได้ทันทีว่ามันกำลังจะทำอะไร และทันใดนั้นเอง ปฏิก็ได้พุ่งไปหยิบปืนที่ตกอยู่ แล้วเขาก็รัวยิงโจรจนตายยกแก๊ง โดยหลังจากที่ทุกอย่างสงบลง ปติก็ร้องไห้อย่างหนัก เพราะเขารู้สึกแย่กับสิ่งที่ทำลงไปมากๆ โดยถึงแม้เขาจะทำไปเพื่อช่วยลูกสาว แต่นั่นก็ทำให้เขากลายเป็นฆาตกรมือเปื้อนเลือด โดยนับจากวันนั้น ปติก็จมอยู่กับความรู้สึกผิดและความกลัว ซึ่งเขาก็ไม่กล้ามองหน้าลูกเมีย และไม่กล้าออกไปไหนเลย ในส่วนของคดีความ เนื่องจากโจรทุกคนถูกฆ่าตาย ด้วยการยิงเพียงนัดเดียวต่อคน แถมยังยิงเข้ากลางหน้าผาก โดยใช้เวลายิงไม่กี่วินาที มันจึงถูกมองว่าเป็นการตั้งใจฆ่า และเนื่องจากปติเป็นแค่เจ้าของร้านคาเฟ่ธรรมดา ศาลเลยไม่เชื่อว่าสิ่งที่เขาทำเป็นแค่ปฏิกิริยาตอบโต้โดยไม่ตั้งใจ เพราะแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่ถูกฝึกมาเป็นพิเศษ ก็ยังไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เพื่อพิสูจน์ถึงเรื่องนี้ศาลจึงได้ให้ปติไปทดลองยิงปืน ผลปรากฏว่าเขามีทักษะการยิงปืนที่น่าเหลือเชื่อ ซึ่งมันก็ทำให้ศาลพอจะเชื่อได้ ว่าเขาอาจไม่ได้ตั้งใจฆ่าโจรจริงๆ แถมหลังจากนั้น โจชี่และทนายก็ได้พิสูจน์ให้ศาลเห็น ว่าปติเป็นคนดีและน่ายกย่อง แถมเขายังเคารพต่อทุกชีวิตบนโลก เห็นได้จากตอนที่เขาเสี่ยงเข้าไปฉีดยาสลบไฮยีน่าเพื่อช่วยชีวิตให้มันรอดจากการถูกไล่ฆ่า ซึ่งคนที่เห็นคุณค่าของทุกชีวิตบนโลกแบบปติก็ไม่มีทางตั้งใจฆ่าผู้อื่นแน่นอน ซึ่งเมื่อศาลพิจารณาถึงจุดนี้ รวมกับสถานการณ์ในตอนนั้น ที่ทั้งพนักงานและลูกสาวตกอยู่ในอันตราย ศาลก็เข้าใจถึงเจตนาที่จะปกป้องผู้อื่นของปติ
ถ้าคุณมองหาช่องทางการทำเงิน หรืออยากมีตังค์ใช้ไม่ขาดมือ เรามีสิ่งดีๆมาแนะนำให้คุณ เพียงแค่คุณแอดไลน์หาเราที่ แอท ดี อาร์ แปด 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 วาย แล้วคุณจะสนุกไปกับมัน
ศาลจึงได้ตัดสินให้เขาพ้นข้อกล่าวหา แต่คำตัดสินของศาลและคำยกย่องชื่นชมของผู้คน มันกลับยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ปติหลุดพ้นจากความรู้สึกผิด ความรู้สึกกลัว และความคิดที่ว่าตัวเองเป็นฆาตกร ซึ่งความทุกข์ทรมานนั้นของปติก็ทำให้สิทธุได้รู้ซึ้งถึงเรื่องที่พ่อเคยสอนให้คิดก่อนหน้านี้ นับจากวันนั้น ปติก็อยู่แต่ในบ้านไม่ยอมออกไปไหน แถมเขายังทำตัวเปลี่ยนไป จากคนที่เคยขี้เล่นร่าเริง กลับกลายเป็นคนเก็บตัว วิตกกังวล และขี้กลัวเอามากๆ แม้แต่เสียงนกร้อง หรือแม้แต่เสียงน้ำหยด เขาก็กลัวและหวาดระแวงเอามากๆ จนในวันหนึ่ง เมื่อปติหันไปมองลูกเมีย เขาก็ได้เห็นว่าในตอนนี้ทุกคนต่างก็ตกอยู่ในความเศร้าและหม่นหมอง ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาคิดได้ ว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่มันกระทบต่อคนที่เขารัก เขาเลยตัดสินใจเผชิญหน้ากับความกลัว ด้วยการชวนลูกเมียออกไปเดินตลาด แต่หลังจากที่เดินซื้อของได้ไม่ทันไร ญาติของแก๊งโจรก็ได้บุกมาล้างแค้น ปติเลยต้องต่อสู้เพื่อป้องกันตัว แต่ด้วยความแข็งแกร่งผิดมนุษย์ของปติ มันก็ทำให้ดูเหมือนว่า เขากำลังไล่ฆ่ากลุ่มคนร้ายด้วยความโกรธแค้น ซึ่งเมื่อสัตยาเข้ามาเห็น เธอก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามสามี แต่นั่นก็ทำให้เธอได้เห็นอีกตัวตนหนึ่งของปติที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งมันก็ทำให้เธอตกใจกลัวอยู่ไม่น้อย หลังจากที่ถูกพยายามฆ่า ปติและภรรยาก็ได้ไปที่โรงพัก เพื่อร้องขอความคุ้มครองจากเจ้าหน้าที่ แต่เนื่องจากปติเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา ไม่ใช่นักการเมืองหรือคนใหญ่คนโต สารวัตรเลยไม่ทำตามที่ร้องขอ แถมเขายังดูถูกและทำตัวแย่ๆใส่ จนทำให้ปฏิทนไม่ไหว เขาถึงกับบีบคอสารวัตรกลางโรงพัก ซึ่งถ้าโจชีไม่เข้ามาห้าม สารวัตรก็คงคอหักตายไปแล้ว หลังจากที่ปฏิมีปัญหารุนแรงกับตำรวจ การได้รับความช่วยเหลือมันก็ยิ่งเป็นไปได้ยาก และเนื่องจากปฏิแข็งแกร่งมากเกินไป จนเขาแทบไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงอะไรเลย มันเลยทำให้ทางตำรวจอ้างได้ว่า ปฏิไม่ได้ถูกทำร้ายจริงๆ แต่หลังจากนั้นปฏิก็ตัดสินใจสร้างหลักฐานปลอม ด้วยการให้โจชี่สร้างบาดแผลขนาดใหญ่ โดยใช้อาวุธที่เป็นของคนร้าย ซึ่งการรับรองจากแพทย์ว่าปฏิถูกทำร้าย ก็ทำให้ทางตำรวจจำต้องทำตามข้อเรียกร้อง โดยการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูง ไปเฝ้าคุ้มครองความปลอดภัยที่บ้านของปฏิ แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ถูกส่งมา กลับเป็นลุงแก่ท่าทางเงอะงะ เขามีชื่อว่านโปเลียน ซึ่งเขาก็เพิ่งได้เลื่อนยศมาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูง จากสุดยอดวีรกรรมบุกจัดการแก๊งค้ายา เขาเพียงคนเดียวสามารถจัดการคนร้ายได้มากถึง หกสิบ คน แต่วีรกรรมอันเลื่องชื่อนั้น มันก็ดูขัดกับสภาพของเขาเอามากๆ หลังจากที่มีคนมาเฝ้าคุ้มครองที่บ้าน ปฏิก็ตัดสินใจกลับมาเปิดคาเฟ่ช็อกโกแลตร้อน แต่ไม่นานหลังจากนั้นก็มีชายปริศนาแอบมาถ่ายรูปปฏิ ซึ่งเมื่อรูปนั้นไปถึงเจ้าพ่อที่ชื่อว่าฮาโร ทันทีที่เขาเห็นรูป เขาก็ดูตกใจอย่างเห็นได้ชัด เพราะปฏิหน้าตาเหมือนหลานที่ตายจากไปแล้ว ชายคนนั้นมีชื่อว่าลีโอดาส เขาเป็นลูกชายของแอนโทนีดาส เจ้าพ่อที่น่ากลัวและอันตรายมากๆ โดยหลังจากที่แอนโทนีเห็นรูปของปฏิ เขาก็จะไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง ว่านั่นใช่ลีโอลูกชายของเขาหรือเปล่า ซึ่งฮาโรผู้เป็นน้องชายของแอนโทนีก็ได้ถามพี่ว่าเราจะยกพวกไปที่นั่นกันกี่คน แอนโทนีตอบว่าถ้าชายคนนั้นไม่ใช่ลีโอ แค่สี่คนก็มากเกินพอแล้ว แต่ถ้าเขาคือลีโอ ยกพวกกันไปทั้งเมืองก็ยังไม่พอ ซึ่งคำตอบของแอนโทนีก็บอกได้ว่าลีโอเป็นคนที่แข็งแกร่งและน่ากลัวมากๆ ตัดฉากไปที่คาเฟ่ เมื่อแอนโทนีสั่งกาแฟร้อน ปฏิก็ได้ถามว่าใส่น้ำตาลด้วยไหม แต่แอนโทนีกลับพูดว่าแกรู้อยู่แล้ว ว่าฉันกินน้ำตาลหรือเปล่า ทางด้านปฏิทำหน้างงๆ แล้วก็ถามกลับไปว่า ผมจะรู้ได้ยังไงครับ คุณจำคนผิดแล้วครับ แม้ปฏิจะยืนยันไปแบบนั้น แต่แอนโทนีก็ยังทำเหมือนว่าปฏิคือลีโอ ซึ่งความดื้อและความดึงดันนั้น มันก็ทำให้ปฏิแสดงออกมาว่าไม่พอใจ แต่การที่เขากล้าเผชิญหน้า โดยไม่มีความกลัวในแววตาเลยสักนิด มันกลับทำให้แอนโทนีมั่นใจ ว่าปฏิคือลูกชายของเขาอย่างแน่นอน ในคืนนั้น โจชี่นำข้อมูลสำคัญมาบอกปฏิว่าชายน่ากลัวที่มาหาในวันนั้น เขาคือแอนโทนีดาส และที่เขามาหาปฏิก็เพราะปฏิมีหน้าตาเหมือนลีโอมากๆ โดยหลังจากที่ลีโอก่อเรื่องใหญ่ คนบางกลุ่มก็เชื่อว่าเขาถูกฆ่าตายไปแล้ว แต่อีกกลุ่มก็เชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ทางด้านโจชี่เลยต้องถามเพื่อให้มั่นใจ ถึงความทรงจำของปฏิในวัยเด็ก เพราะอาจเป็นไปได้ว่าปฏิคือลีโอที่ความจำเสื่อม แต่ทางด้านปฏิก็ยืนยันว่าเขาจำวัยเด็กในบ้านเด็กกำพร้าได้ ตัดฉากไปที่ญาติของแก๊งโจร หลังจากที่ถูกปฏิไล่กระทืบที่ตลาด พวกมันก็ยิ่งโกรธแค้นมากขึ้น พวกมันเลยกลับมาอีกครั้ง โดยพุ่งเป้าไปที่ลูกเมียของปฏิ แต่แอนโทนีก็เข้าไปขวาง แถมเขายังลงมือฆ่าอย่างเลือดเย็น พร้อมประกาศตัวว่าเป็นพ่อสามีของสัตยา ซึ่งเธอก็ทั้งตกใจทั้งหวาดกลัว กับความโหดร้ายป่าเถื่อนที่ได้เห็น และที่น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้น คือการที่แอนโทนีเข้ามาบอกกับเธอว่า เขาจะทำให้เธอเห็นตัวตนที่แท้จริงของปฏิ โดยหลังจากนั้น สัตยาก็รีบกลับบ้านไปเพื่อความปลอดภัย แต่ลูกน้องของแอนโทนีก็ตามมาเฝ้าถึงหน้าบ้าน แถมในตอนนั้นนโปเลียนก็ไม่อยู่ ซึ่งเมื่อปฏิรู้ เขาก็รีบโทรไปบอกให้สิทธุกลับไปช่วยแม่ ส่วนตัวเขาก็เร่งควบม้ากลับไป พอเขาเปิดประตูเข้าไปในบ้าน เขาก็เกือบถูกสิทธุปาหอกใส่ เพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคนร้าย โดยถึงแม้ในตอนนี้ทุกคนจะปลอดภัย แต่เรื่องที่น่ากลัวที่เกิดขึ้นนี้ มันก็ทำให้ทุกอย่างยิ่งเลวร้ายลง สัตยาที่เคยเข้าใจและคอยอยู่เคียงข้าง ในตอนนี้เธอกลัวจนไม่กล้าให้ลูกสาวเข้าใกล้พ่อ ส่วนทางด้านปฏิก็โกรธที่นโปเลียนละทิ้งหน้าที่ เขาถึงกับด่าไปอย่างไม่ไว้หน้า ว่านโปเลียนไร้ซึ่งความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ทำงานแค่เพื่อเงินไปวันๆ ซึ่งทางด้านนโปเลียนก็เสียใจมากๆ เขาอยากที่จะอธิบายให้ฟัง ว่าเขาไม่ใช่คนอย่างที่ปฏิพูด แต่ปฏิในตอนนั้นก็โกรธจนไม่สนใจอะไร ทางด้านนโปเลียนเลยจะพิสูจน์ให้เห็น ด้วยการทำหน้าที่อย่างสุดกำลัง แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ สิ่งที่อันตรายมากกว่าภัยจากภายนอก ก็คือภัยจากภายในครอบครัว เนื่องจากเรื่องที่เกิดขึ้น มันได้ทำให้สัตยาเริ่มไม่เชื่อใจสามีตัวเอง เธอถึงกับเก็บไปฝันว่าปฏิคือลีโอผู้โหดเหี้ยม หลังจากวันนั้น เธอจึงได้แอบไปสืบประวัติของปฏิอย่างลับๆ แถมเธอยังโกหกปฏิว่าต้องเดินทางไปทำงาน แต่ความจริงแล้ว เธอเดินทางไปบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้า เพื่อสืบว่าปฏิเคยอยู่ที่นี่จริง ๆ หรือเปล่า ในขณะเดียวกัน เมื่อปฏิเห็นว่านโปเลียนตั้งใจทำหน้าที่เกินไป เขาก็เข้าไปบอกด้วยความเป็นห่วง เพราะเดิมทีเขาก็ไม่ได้หวังพึ่งพาอยู่แล้ว แต่ทางด้านนโปเลียนก็ยังยืนยันจะทำ เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ มันทำให้เขาเสียใจมากๆ ที่ถูกมองว่าทำงานแค่เพื่ออิ่มท้องไปวันๆ เขาเลยตัดสินใจว่าใน หกสิบ วันสุดท้ายของการทำงานก่อนเกษียณ เขาจะทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ ซึ่งความตั้งใจและความกล้าหาญนี้ ก็ทำให้ปฏิให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ตัดฉากไปที่โจชี เขาเองก็กำลังตามสืบประวัติของลีโอและแอนโทนี ซึ่งเขาก็ได้ไปพบนักโทษประหารคนหนึ่งที่เป็นคนสนิทของลีโอ เพื่อให้ช่วยยืนยันว่าปฏิกับลีโอคือคนเดียวกันไหม ซึ่งโจชีก็ได้เสนอไปว่า เขาจะช่วยยื่นอุทธรณ์โทษประหารให้ แลกกับการที่ต้องเล่าความจริงให้ฟัง แต่ทางด้านนักโทษกลับไม่สนใจข้อเสนอ เพราะเขาบ้าระห่ำเกินกว่าจะกลัวแค่โทษประหาร แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลที่โจชี่อยากรู้ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แอนโทนีได้ก่อตั้งโรงงานยาสูบที่รุ่งเรืองที่สุด แต่โรงงานนั้นก็เป็นแค่ฉากหน้าของธุรกิจผิดกฎหมายมากมาย ซึ่งความโหดเหี้ยมเลือดเย็นของแอนโทนีก็ทำให้แก๊งเติบโตจนมีอำนาจในระดับประเทศ ซึ่งแอนโทนีก็เชื่อว่าความสำเร็จของเขา เป็นเพราะเขาทำพิธีบูชายัญ ซึ่งนับวันการบูชายัญเหล่านั้น มันก็ยิ่งรุนแรงหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ตัดฉากไปที่ฮาโร น้องชายของแอนโทนี เขาเป็นคนที่แอนโทนีเชื่อใจมากที่สุด ซึ่งเขาก็มีความใฝ่ฝัน ว่าจะทำให้แก๊งเป็นแก๊งค้ายาอันดับหนึ่งของโลก โดยเขาได้เริ่มทำตามความฝันด้วยการผลิตยาเสพติดที่อันตรายที่สุด ตลาดต้องการมากที่สุด แต่ไม่นานหลังจากนั้น แผนการก็รั่วไหลไปถึงหน่วยปราบปรามยาเสพติด ฮาโรเลยฆ่าลูกน้องที่สงสัยทุกคน โดยไม่มีการสอบสวนว่าใครเป็นคนปล่อยข่าว ซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่าฮาโรเองก็โหดเหี้ยมเลือดเย็นไม่แพ้พี่ชาย แต่นอกจากสองพี่น้องสุดโหดแล้ว แก๊งก็ยังมีสมาชิกอีกสองคน ที่คอยทำงานสกปรกให้ทุกอย่าง ซึ่งก็คือลีโอกับน้องสาวฝาแฝดของเขา เธอมีชื่อว่าเอลิซาในเรื่องของความโหดไร้ปราณี ลีโอเองก็โหดเหี้ยมในแบบของเขา แถมเขายังสู้และยิงปืนเก่งมากๆ จนหาใครเทียบเขาไม่ได้ ซึ่งความเก่งกาจนั้นก็ทำให้เขากลายเป็นกำลังหลักของแก๊ง แต่หลังจากที่เขากับน้องสาวเสี่ยงชีวิต เพื่อแก้ปัญหาใหญ่ให้กับแก๊ง แอนโทนีกลับตอบแทนลูกทั้งสองด้วยการบูชายัญ เนื่องจากเขาเชื่อว่าหากเขาเสียสละบูชายัญลูกตัวเอง มันจะทำให้กิจการเติบโตขึ้นมากๆ ซึ่งคนที่เขาเลือกก็คือเอลิซาเพราะเขารักลูกชายอย่างลีโอมากกว่า แต่ก็แน่นอนว่าลีโอไม่มีทางยอม นั่นจึงทำให้เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ภายในแก๊ง พวกเขาสองพี่น้องพร้อมด้วยคนสนิท สามารถสู้กับทั้งแก๊งได้อย่างสูสี แต่สุดท้ายแล้ว เอลิซาก็ถูกฆ่าตายด้วยฝีมือของฮาโล ส่วนทางด้านลีโอก็ถูกแอนโทนียิงตาย ย้อนกลับมาในปัจจุบัน หลังจากที่นักโทษเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เขาก็ยืนยันกับโจชีว่าชายในรูปไม่ใช่ลีโอผู้นั้นอย่างแน่นอน ซึ่งในขณะเดียวกัน สัตยาก็ได้เห็นหลักฐานหลายๆอย่าง ที่ยืนยันได้ว่าปติอยู่บ้านเด็กกำพร้าตั้งแต่เด็ก ซึ่งความจริงนี้ก็ทำให้เธอรู้สึกผิดต่อปติมากๆ
รู้หรือไม่ เพียงแค่คุณมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง ก็สามารถสร้างรายได้หลักหมื่นถึงหลักแสนต่อเดือน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเอง อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์มาที่ แอท ดี อาร์ แปด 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 วาย
ที่เธอสงสัยและไม่ไว้ใจสามีตัวเอง ตัดฉากไปที่ปติ เขาบังเอิญไปเห็นเอกสารสำคัญ ที่บอกได้ว่าสัตยากำลังสืบประวัติของเขา ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเสียใจมากๆ เพราะสำหรับเขาแล้ว ครอบครัวคือสายสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่จะถูกทำลายด้วยลมปากของคนอื่น ดังนั้นการที่สัตยาสงสัย มันจึงทำให้เขารู้สึกว่าความรักความผูกพันที่ผ่านมา มันดูไม่มีความหมายอะไร ปติเลยอยากจะรู้ว่าสัตยายังเป็นภรรยาคนเดิมของเขาหรือเปล่า ด้วยการถามเธอไปว่า หลังจากที่คุณสงสัยว่าผมเป็นคนอื่น คุณแตะต้องตัวผมอย่างที่คุณเคยได้ยังไง สัตยาตอบคำถามนั้นด้วยการเข้าไปจูบ ซึ่งมันก็เป็นคำตอบที่ชัดเจน และมากพอที่จะทำให้ปติเชื่อ ตัดฉากไปที่แอนโทนี เขาได้จับสิทธุไปเป็นตัวประกัน เพื่อบีบให้ปติเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา ซึ่งหลังจากที่ปติรู้เรื่อง เขาก็ขี่รถตามไปไล่ล่าแก๊งของแอนโทนี โดยมีนโปเลียนคอยช่วย ซึ่งปติก็ไล่จัดการศัตรูทีละคนอย่างบ้าระห่ำ จนในที่สุดเขาก็ได้เผชิญหน้ากับแอนโทนี โดยถึงแม้แอนโทนีจะแข็งแกร่งมากแค่ไหน สุดท้ายเขาก็แพ้ให้กับปติ แต่ถึงอย่างนั้นปติก็ยังไม่ได้ตัวลูกชายคืน ตัดฉากไปที่ฮาโร หลังจากที่ได้รู้ว่าพี่ชายถูกฆ่าตาย เขาก็โกรธแค้นมากๆ แต่นั่นมันก็ทำให้เขามั่นใจ ว่าคนที่สามารถฆ่าพี่ชายของเขาได้ มีเพียงแค่ลีโอเท่านั้น เขาจึงได้ใช้สิทธุเป็นเหยื่อล่อ ให้ปติยอมมาหาเขาถึงที่ แต่ปติก็มาพร้อมกับหลักฐานภาพถ่ายและเอกสารทางการ เพื่อยืนยันว่าเขาไม่ใช่ลีโอ เขาเป็นแค่เด็กกำพร้าคนหนึ่งที่เติบโตมาเป็นแค่ชายธรรมดา แต่ไม่ว่าเขาจะทำยังไง ฮาโรก็ยังปักใจเชื่อว่าเขาคือลีโอ เพื่อบีบให้เขายอมรับแบบนั้น ฮาโรจึงได้สั่งคนไปฆ่าลูกเมียของปติที่บ้าน แต่ทางด้านปติก็ยังไม่ยอมรับ เพราะเขาได้เตรียมการรับมือเอาไว้แล้ว โดยเขาได้วางกับดักไว้รอบบ้าน พร้อมทั้งฝากให้โจชี่มาช่วย นอกจากนี้ยังมีนโปเลียนและสุพระมณี ที่อยู่คุ้มครองความปลอดภัยให้ในบ้าน ตัดฉากกลับมาที่ฮาโร หลังจากที่เขาได้รู้ว่าคนที่ส่งไปทั้งหมด ถูกฆ่าตายจนไม่เหลือสักคน เขาก็ทั้งตกใจทั้งโกรธ เขาเลยเปิดฉากเล่นงานปฏิแบบจัดหนัก แต่คนทั้งแก๊งก็ยังไม่สามารถทำอะไรปฏิได้ โดยหลังจากที่ปฏิจัดการพวกลูกน้องจนหมด เขาก็เข้าไปดวลเดี่ยวกับฮาโล ซึ่งทั้งคู่ก็สูสีกันมากๆ แต่ถึงแม้ฮาโลจะสามารถสร้างบาดแผลให้ปฏิได้ สุดท้ายแล้วเขาก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เพื่อที่จะรักษาชีวิตตัวเองไว้ ฮาโลเลยบอกว่าเขายอมรับแล้วว่าปฏิไม่ใช่ลีโอ แต่ทันใดนั้นปฏิก็หัวเราะออกมาอย่างสะใจ แล้วเขาก็เผยตัวว่าเขาคือลีโอ ก่อนที่จะฆ่าฮาโรด้วยการยิงแสกหน้า และหลังจากนั้นเขาก็ไปช่วยลูกชายของเขา ซึ่งสาเหตุที่เขาต้องปกปิดตัวตน ก็เป็นเพราะเขากลับตัวกลับใจแล้ว เขาเลยไม่อยากให้ใครรู้ตัวตนสุดเลวในอดีต โดยเฉพาะคนในครอบครัวที่เขารัก และนอกจากนี้เขาก็ยังต้องทำให้ลีโอหายไปจากโลก เพื่อปกป้องครอบครัวให้ปลอดภัย จากศัตรูของเขาในอดีต ซึ่งการที่จะหลอกให้คนอื่นเชื่อว่าลีโอตายไปแล้วจริงๆ มันก็ต้องเริ่มจากตัวเขาที่ต้องเชื่อแบบนั้น ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ก่อนที่ปฏิจะลงมือฆ่าแอนโทนี เขาได้บอกความจริงว่าเขาคือลีโอ ตัดฉากกลับมาในปัจจุบัน หลังจากที่ปฏิตัวคนเดียวฆ่าแก๊งมาเฟียสุดโหดตายทั้งแก๊ง แถมยังเผาโรงงานยาสูบจนราบ ทางด้านสิทธุก็พอจะรู้ว่าพ่อคือลีโอ ปฏิเลยต้องขอร้องลูกชาย ให้ช่วยปิดความจริงนี้เอาไว้ ทางด้านสิทธุรับปากพ่อ แต่เขาก็มีข้อแม้เหมือนเคย นั่นคือพ่อต้องช่วยปิดเรื่องที่เขาสูบบุหรี่ ซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็กลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายตามเดิม แต่แล้วในวันหนึ่งสายปริศนาก็ได้โทรมาบอกปฏิว่า คิดว่าปัญหาทั้งหมดคลี่คลายแล้วหรอลีโอ ถ้าแกอยากให้สังคมนี้ปราศจากยาเสพติด ยังมีอีกหลายแห่งที่ต้องถูกเผา สำหรับใครที่ชอบหนังเรื่องนี้ และอยากให้มีภาคสองก็บวกหนึ่งบอกแอดไว้ได้นะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ